สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนเช้าครับผม พา มาเบิ่ง บ่อปลาครับนี่สวนเฮาคือเก่าครับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆครับผม นี่ครับพี่น้อง อยู่ที่สวนเฮาคือเก่าแหละครับ บ่อปลา น้อยๆครับพี่น้องครับ หลังจากที่ฝนตกมาได้น้ำได้ท่าครับพี่น้องครับ ปลานี่เป็นปลา ธรรมชาติเด้อพี่น้อง ปลาเฮา หว่านมาได้ครับ หว่านมาได้ก็เอามาปล่อย ปล่อยทิ้งไว้ครับ ปล่อยกินตอนหน้าแล้งครับพี่น้อง นี่ครับผม มีอยู่สองบ่อครับพี่น้อง อยู่ข้างในย่างเข้าไปอีก ในปลานี่สิพออีกบ่อหนึ่งครับผมมีสองบ่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ทั้งผมกับหอย เชอรี่ครับผมไข่หอยเชอรี่ครับ ธรรมชาติครับบอกหอยเชอรี่กับธรรมชาติเด้อพี่น้อง ครับผม อยู่หน้าปากท่อนั่นเต็มเลยพี่น้องไข่กำลังออกไข่เต็มนะครับนี่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับผม นี่ครับ ผมกับไก่เฮาพี่น้อง มีเป็ดมีไก่ครับผม นี่ครับเป็ด ฟ้ากระเลื่อมครับพี่น้องก็ยังฝนสิตกด้วยพี่น้อง คึมๆมาอีกคือเก่าครับผม ปลาเอา ไปหวานมาได้ครับเอามาปล่อยไว้คือเก่าครับ ปลาดุกปลานิ่นครับมีตัวใหญ่ได้อพี่น้องครับ ปล่อยทิ้งไว้กินตอน หน้าแล้งครับผม ลูกหวกหลายได้อพี่น้องครับลูกหวก ลูกลูกลูกเขียดครับผม ลูกกุ้งลูกออดครับ ต้นเกษตรไงก็ล่มใส่ไปในสาเลยครับพี่น้อง ครับผม ตะกี้สิเป็นต้นอยู่นี่ครับนี่พี่น้องสูงใหญ่เลยริมขอบสา พอดีล่มกลางหนองสาเลยครับพี่น้องครับ อ่ะครับผม สิพา ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ ช่วงนี้ฝนตกดีครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับ อีกหนึ่งบ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับผม บ่อปลาเฮาครับ ฟ้าเหลื่อมครับพี่น้อง เป็นปลากระถินเนี่ยครับพี่น้องครับ ปลากระถิน กินริมรั้วครับ ไปเบิ่งหน่อไม้เบิ่งพี่น้องครับเป็นจังได โอ้ฟ้าห้องครับ โอ้น้ำท่วมไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผม น้ำท่วมครับ น้ำท่วมครับพี่น้องน้ำท่วมก่อไผ่ ช่วงนี้ฝนตกดูครับพี่น้องตกสุมือแล้วครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ เพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เป็นลุงแรงใจให้ลุงมีน้ำเนี่ยครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ